เลื่อยโซ่ osuka ocmc536 ตัวนี้ครับ โครงสร้างพลาสติก ABS มอเตอร์ brushless ไปพร้อมกับถังที่ใส่น้ำมันของเขาตรงนี้ โซ่เป็นโซ่ขนาด1/4นะครับ แล้วก็เป็นขนาดบาร์โซ่ขนาด 6 นิ้วนะ ตัวนี้คือจะถือจับแบบนี้ก็ถือว่าง่ายเลยได้ หรือจะใส่เข้ากับด้ามต่อที่เป็นด้ามต่อลักษณะแบบที่ต่อไม้สูงก็ได้เหมือนกันนะ ก็คือใส่ได้เหมือนกันเพราะเขาออกแบบไม้ใส่ด้วยกันได้ นี่ก็ใส่เข้าไปที่ตำแหน่งนี้ เป็นแจ็คแบบ DY เหมือนกันครับ นี่แล้วก็ล็อกด้านหลังนี้ปุ๊บ ขึ้น แบบนี้ครับ จะกลายเป็นแบบว่าที่ตัดกิ่งไม้สูงเลย เจ้าตัวนี้ คืองานทุกอย่างดีเลย เผื่อใครต้องได้ใช้งานตัวเล็กๆกระทัดรัดน้ำหนักไม่ได้เยอะมาก ใช้กันยาวๆ จะได้ไม่ต้องปวดแขนแจ็คแบบ DY เหมือนกัน ขนาด 2 ml ก็ได้ 4 ml ก็ได้ได้หมดเลย อยู่ที่ใครจะใช้งานนี่ลักษณะเดี๋ยวผมฟังเสียงนะ ประมาณนี้เลย OCMC 536 แรงดีจริง โครงสร้างพลาสติก ABS มอเตอร์ brushless ตัวเครื่องรับประกัน 1 ปี แบตเตอรี่ 6 เดือน ยังไงถ้าใครสนใจผมแนะนำเลยเจ้าตัว osuka ตัวนี้ครับเลื่อยตัวนี้ครับ ตัวเดียวกันที่พี่ชาคริตแย้มนามรีวิวนะ แล้วก็ใช้เนี่ยตัวนี้แหละแนะนำเลยครับ